Wonder Wash ธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก ผู้นำอันดับหนึ่งด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยในธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก 24 ชั่วโมง สามารถบริหารจัดการร้าน และแก้ไขปัญหาผ่านระบบออนไลน์แบบเรียลไทม์จากทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี พร้อมทีมงานคอยดูแลธุรกิจตลอดสัญญา มีระบบรองรับการชำระเงินได้หลากหลายช่องทาง สามารถเก็บข้อมูลของผู้ใช้บริการ และด้านการเงินให้กับเจ้าของร้านได้อย่างละเอียดและแม่นยำ ช่วยให้เจ้าของร้านตรวจสอบรายได้ผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอดเวลา และยังนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาวางแผนการตลาดอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับความไว้วางใจจาก Alliance Laundry System ผู้นำด้านการผลิตและจำหน่ายเครื่องซักผ้า อบผ้าอุตสาหกรรม ที่ได้การยอมรับจากทั่วโลกมานานกว่า 114 ปี แต่งตั้งให้ทาง Wonder Wash เป็นตัวแทนจำหน่าย เครื่องซักผ้าอบผ้าอุตสาหกรรมแบรนด์ Primus อย่างเป็นทางการ และเป็นเจ้าเดียวในไทย ที่สามารถตรวจสอบและจัดการปัญหาเครื่องทางไกลผ่านระบบ Pandata บนอุปกรณ์ IoT และตรวจสอบรายได้แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง มีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ service ดูแลทุก 4 เดือน ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
เราจะมีจุดแข็งเรื่องตัวระบบบริหารจัดการ ซึ่งเราจะมีตัวระบบที่เราเรียกว่า Pandata นะครับ ซึ่งเราจะทำให้ทุกท่านที่ลงทุนเนี่ยได้รู้ว่า ตัว ลูกค้าที่มาใหม่กี่คน คือเพราะว่าพื้นฐานของธุรกิจร้านสะดวกซักครับ เราต้องรู้จากฐานลูกค้าเราก่อน พอเราจะไม่ดำเนินธุรกิจแบบไร้ทิศทาง ซึ่งพอเรา มีว่าลูกค้าที่มาใหม่กี่คน ลูกค้าที่หายไปกี่คนเนี่ยเราก็จะมีกลยุทธ์ที่ออกมาอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งทำให้ ตัวร้านของเราเนี่ยหรือธุรกิจเราเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงนะครับ